สิ่งที่ปรุงแต่งกันขึ้นตั้งแต่รูปธรรมตั้งแต่วัตถุ จนกระทั่งถึงนามธรรม พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ตั้งแต่วัตถุจนกระทั่งถึงชีวะ ในระดับยัง ยังจะเรียกว่านามนามธรรมยังไม่เต็ม เรียกว่าพืช พีชนิยาม จนเป็นนามธรรมเต็มเรียกว่าจิตนิยาม แล้วจึงรู้ว่าอ๋อ ก็มีสามสิ่งตัวนี้ อุตุพีชะจิตนิยาม จิตนิยามนี่แหละ เป็นใหญ่ที่สุด เป็นประธานที่สุด ในการที่จะ มีสังขารปรุงแต่ง และเกิดเป็นวิญญาณ แล้วพระเจ้าก็ตรัสรู้จนกระทั่งถึงที่สุดว่าอ๋อ แม้เป็นจิตวิญญาณแล้วก็มีกรรม แล้วก็ทรงไว้เรียกว่ากรรมกับธรรมะ ทุกอย่างก็เลยมี ตัวจิตนิยามกับกรรม นะจิตนิยามกับกรรม สองอย่าง ทีนี้ กรรม กับจิตนิยามสองอย่างเนี่ย จิตนิยามเป็นธาตุวิญญาณ กรรมเป็นการแสดงเป็นการกระทำ ของจิต จิตนิยาม แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยแต่ละของบุคคล แต่ละหน่วยแต่ละของบุคคล ทีนี้ภาวะที่เป็นกรรมหรือการกระทำของแต่ละหน่วย นี่แหละ ของแต่ละคนก็เป็นของแต่ละคนเรียกว่ากรรมสกตา กรรมเป็นของของตน แล้วกรรมนี่แหละ ตกทอด เป็น ตัวเองก็จะต้องทำกรรมใดมีวิบากและวิบากนั้นเป็นของตน ตนต้องรับวิบาก ต้องรับ กรรมที่ตนทำนั้น และก็จะเกิดจะตายจะเป็นอยู่เรียกว่ากรรมโยนิพาเกิดพาตายกันเป็นไป จึงเกิดกรรมเป็นของตนแล้วก็ตัวตนเป็น ทายาทของกรรมของตน กรรมของตนทำแล้ว เป็นมรดกตกทอดตนก็ต้องมารับมรดกตกทอดนี้ของตน แบ่งใครไม่ได้ด้วย มรดกของตนเนี่ย แบ่งให้แม้แต่ลูกทางสรีระ ก็ไม่ได้ เป็นของตนของลูกก็ของเขา อาศัยเราร่างเราเกิดเท่านั้น อาศัยธาตุ ดี เอ็น เอ หรือธาตุเชื้ออะไรของเราเกิดเท่านั้น ส่วนจิตวิญญาณเนี่ยเป็นของเขา นะแล้วก็มา จิตวิญญาณของใครก็ พาตัวเองเป็นไปแล้วว่ากรรมโยนิ แล้วก็ตก ไปเป็นตระกูลของตนเองเป็นเผ่าพันธุ์ ของตนเองอีก สุดท้ายก็จบด้วย พาตัวเอง เป็นไปแล้วก็ตัวเองอาศัย เพราะงั้นในขณะที่อาศัยอยู่ ยังไม่จบมันเหมือนกับอยู่ในสงครามอยู่ในสมรภูมิรบ เรียกว่ากรรมปฏิสรโน สรณะแปลว่าประกอบไปด้วยสงคราม ก็มีสงครามเป็นที่อยู่ที่อาศัย ที่พึ่ง สงครามก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ไม่ตรัสรู้จริงๆเลยไม่รู้เหตุรู้ปัจจัย ก่อแต่ชั่วแต่บาปก่อแต่ศัตรูก่อแต่สิ่งที่จะต้องมาทำร้ายเรา มันก็ไม่มี สงครามจบ สงครามก็มีอยู่ยืดเยื้อ ตลอดกาลนาน นะ เพราะกรรมท่านไปจบด้วย กรรมปฏิสรโน กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย และสรณะสรโนก็ประกอบไปด้วยสงคราม คุณก็ได้พึ่งสงคราม จึงพึ่งความทุกข์ไปตลอด กาลนานตลอดนิรันดร ถ้าเผื่อว่าไม่มาเรียนรู้ความจริง ของพระพุทธเจ้าที่สอน ให้หมดสงครามเป็นอรณะไม่ใช่สรณะ แล้วก็ไม่ใช่แค่มรณะ แค่ตาย แล้วก็ต้องเกิดอีกตายแล้วก็ต้องเกิดอีก เป็นอรณะไม่เกิดอีกเลย และไม่มีสงครามอีกแล้วก็ไม่เกิดอีกอรณะก็เป็นอมตะบุคคล เป็นบุคคลที่รู้แล้วว่าจะเกิดหรือจะตายจะแยกธาตุเป็น ดินน้ำไฟลมเป็น ตายเป็น ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็ได้ สิ่งที่ขยายความมาคร่าวๆนี้ คร่าวๆนะสั้นๆสังเขป นะ คือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ตรัสรู้ความรู้ความจริงอันนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถรู้ความจริงอันนี้แล้ว แม้แต่เบื้องต้นใบไม้กำมือเดียว คือรู้อัตตาของตนเอง ว่ามันอะไรพาเกิด ก็อุปทานหรือตัณหาพาเกิด ดับอุปทานหรือดับตัณหาเสีย ก็ดับได้หมด ไม่พาเกิด เมื่อผู้ที่เป็นอรหันต์รู้จักเหตุและก็ดับเหตุได้ ไม่พาเกิดได้ ตายแล้วก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารก็จบ เป็นดินน้ำไฟลมไป แต่มีผู้ที่ไม่ยอมจบเรียกว่าโพธิสัตว์ ศึกษาต่ออีกอยากจะรู้ว่า เราน่ะ ดูแล้วล่ะ ไม่เกิดไม่ตายเป็นอย่างนี้อมตะ แต่คนอื่นๆนะ เขาไม่เกิดไม่เกิดไม่ตายเหมือนอย่างเราได้ไหม ก็ตามศึกษาก็เห็นความจริงโอ้ ไอ้ที่ไม่เกิดไม่ตายอย่างเราเนี่ย ยาก ทำได้ยาก นอกนั้นไม่รู้ความไม่เกิดไม่ตาย ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นจึงเกิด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 ทำตาย ให้ตนเองไม่ได้ แต่มันต้องตาย ในรูปขันธ์ในสรีระ ที่บอกว่า คน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าต้องตายแต่ตายไม่ ไม่สลายจิตนิยาม ไม่ ไม่บรรลุอนัตตาธรรม เป็นอัตตาหมุนเวียนจนกระทั่งสุดท้าย รู้สุดรู้ มากรู้มาอย่างที่เป็นศาสดา แล้วก็ไปจบที่ศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งที่มีความรู้ เป็นนิรันดร โอ้ยอัตตามัน ไม่สลายไม่ได้หรอก มันต้องเป็นอัตตานิรันดร เพราะศาสนาพระเจ้าจึงสุดอยู่ที่พระเจ้า ลึกลับ ตายแล้วต้องไปอยู่กับพระเจ้า เท่านั้นเองก็จบแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรต่อ นะ ส่วนพระพุทธเจ้าเรา รู้ไอ้อย่างนั้นไม่ ไม่ อยู่อย่างนั้นก็ได้ อยู่อย่างตายแล้วก็ไม่ต่อ แต่ที่จริงนั้น ต่อต้องเกิดอีกตามวิบากกรรม พาเกิดพาเป็นหมุนเวียนทุกอย่างมีแต่หมุนเวียนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่อย่างนี้แล้วก็จะดีได้ดีหรือตกยาก ได้ดีหรือตกยากเพราะกรรมของตน ที่ทำดีก็ดีหน่อย ทำชั่วก็ทุกข์ยากลำบาก ทำดีก็สบายบ้าง ก็ได้แต่สบายเป็นสุขกับทุกข์เป็นสุขกับทุกข์ นี่พระเจ้าค้นพบว่าโอ้เหตุที่จะเกิดตายตายเกิดเกิดตายสุขทุกข์ทุกข์ทุกข์สุขสุขสุขทุกข์ทุกข์สุข เพราะความไม่รู้จักความจริงของจิตนิยาม พระพุทธเจ้าจึงสามารถทำจิตนิยามเนี่ยลงมาเป็นพีชานิยามลงมาเป็นอุตุนิยามได้ จึงสามารถแยกธาตุสลายเป็นอุตุนิยามได้จริง สูงสุดเป็นพระพุทธเจ้า รู้จากความเป็นเทวะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นศาสดาทุกองค์อย่างที่ทุกๆองค์เป็นรู้หมดรู้จบรู้ รู้จริงแท้ จะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะแต่สุดท้ายพระพุทธเจ้า ทรงจิตวิญญาณไปจนกระทั่งรู้หมดแล้วก็เป็นมาหมด เป็นจน รู้แล้วว่าจริงๆแล้วนะอยู่ไปมันก็เป็นอย่างนี้อีกวนเวียนอยู่นี่อีกนิรันดร เพราะก็ต้องเบื่อหน่าย รู้จักเบื่อหน่าย ท่านก็เรียนรู้ความเบื่อหน่าย จนกระทั่งรู้จักให้นายสิ่งที่เป็นหลงสังขารปรุงแต่ง นายไปตั้งแต่โลกเลวๆร้ายๆมันไม่ดีจน เป็น โลกที่ดี สูงสุดก็ไปเป็นพระเจ้า เสร็จแล้วก็ต้องเวียนตายเวียนเกิดแล้วก็ต้องตกต่ำ ตกทุกข์ได้ดีตกทุกข์ได้ดีตกทุกข์ได้ดีตกตกได้ยากตกทุกข์ได้ยาก อยู่เงี้ย เมื่อท่านรู้ว่าทำศูนย์ได้จะหมุนเวียนอยู่ตกทุกข์ยากแล้วหมุนเวียนอยู่เงี้ยอยู่กับมนุษย์เนี่ยสอนก็ได้รับความสรรเสริญได้ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอยู่เงี้ยมีแต่ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเงี้ย พระพุทธเจ้าก็ทรงเบื่อหน่ายหมดเลย โอ้ยเป็นมานับชาติไปทวนไม่รู้กี่ล้าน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 ชาติ เท่านี้ ก็เลยสุดท้ายก็พอแล้ว แล้วท่านก็รู้จักวิธีที่จะแยกธาตุจะเป็นดินน้ำไฟลมไปแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีสมัยเดียว
เจริญธรรม